รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ AR Entertainment
โอ้หัวใจสิวาย
เสนอรายการ
หัวใจสิวาย
ท่องทั่วไทย สนับสนุนโดย
มางามคักงามแน่งามโพดงามวากะเดียกะดอ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่โดยดรไพโรจน์รื่นวิชา
บ่เคย
รองเท้ามาแชร์
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
งามแน่งามโพดงามวากะเดียกะดอ
เอไซและเจนฟู้ด นายพลคนขอนแก่น
บ่เคยพบเคยพอคักเนาะคักเนาะงามหายงามหาย
ยาดมเชงเชง
มึงย้อนคือบ่ถึงหัวใจสิวาย ลดสิขาดใจตายน้ำ
กาแฟพลอยใสและดีฟิตบริษัทพลอยใสเฮลท์แคร์จำกัด
ในกงฟ้าแล
ตุนแม็กซ์ออยล์
คือสิเป็นเจ้า อ้ายหลดปานคนเมาย่ามศพตาเจ้าเลือดดัง
อยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องทั่วไทยทางโมไนทีวีที่ให้ภาพคมชัดทั่วแดนไทยวันนี้ผมอัมรินทร์ พรประทานพร้อมกับคุณ
ชูชีพตรีโภคาครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่ง
นายวาซิมคานครับ
แล้วก็สุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งครับ
พัชรวลัยค่ะกบค่ะ
รักคุณพี่
วิภารัตน์ค่ะ พรพรหมทิพวารีค่ะ
ครับได้นำท่านผู้ชมมาที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดนี้ตรงนี้นะฮะอยุธยาไนท์พลาซ่าเป็นสถานที่บันเทิงเอาละครับท่านผู้ชมว่าช่วงนี้เราจะมอบความสุขในด้านเสียงเพลงเดี๋ยวมาพูดมาคุยในช่วงรอบทิศทั่วแดนไทยหากท่านพร้อมแล้วไปชมภาพบรรยากาศของ MV สวยๆงามได้แล้วครับเชิญเลยครับ
รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอไล่ตอนจนมุมแต่ที่ยอมและอยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน เธอคือเสือที่คอยล่าเหยื่ออยากเป็นเนื้อเธอขยี้ใช่ว่าฉันนั้นอยากลองดีแต่ฉันมีอาวุธคู่กายอยากให้เสืออย่างเธอสยบลากตะปบผู้หญิงมากมายฉันจะลบให้เธอหมดลายให้เธอกลายเป็นแมวนอนหวด รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุมแต่ที่ยอมเลยอยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน เราสองคนมีอาวุธเรียกงัดออกมาตาต่อตาตาต่อตาตาต่อตาเอาฟันต่อฟันเราสองคนลองมาวางลองมาวางเดิมพันเธอกับฉันต่อสู้กันให้มันรู้ไปเธอชนะฉันจะยอมเป็นของเธอฉันชนะเธอต้องยอมเป็นของฉันโอเคไหมข้อตกลงการเดิมพันถ้วยรางวัลการแข่งขันคือฉันเอง รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุมแต่ที่ยอมเลยอยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน เราสองคนมีอาวุธเรียกงัดออกมาตาต่อตาตาต่อตาตาต่อตาเอาฟันต่อฟันเราสองคนลองมาวางลองมาวางเดิมพันเธอกับฉันต่อสู้กันให้มันรู้ไปเธอชนะฉันจะยอมเป็นของเธอฉันชนะเธอต้องยอมเป็นของฉันโอเคไหมข้อตกลงการเดิมพันถ้วยรางวัลการแข่งขันคือฉันเอง รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุมแต่ที่ยอมเลยอยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรั กฉัน
ครีมแต่งผมดำมาโนดาร์คแฮร์ช่วยลดปัญหาผมหงอกขาว สบู่สกินเดียวแหลมทองการแพทย์ ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
แต่งแน่ แต่ต้องเป็นปีหน้า ปีนี้นะพี่จนปัญญายอดหญิง
เอกราชสุวรรณภูมิเจียระไนใหม่ในอัลบั้มเจียละออชุดที่3
ที่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านเพ
เด่นดังฟังเพลินทั้งชุด 4S Thailand อีกแล้วครับท่าน
ถึงเมืองปทุม
รองเท้ามาแชร์อิสรภาพของนักเดินทาง ครีมแต่งผมดำมาโนดาร์คแฮร์ช่วยลดปัญหาผมหงอกขาว สบู่สกินเดียวแหลมทองการแพทย์ ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เชิญเที่ยวงานมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตคุณสาหร่ายแฟร์ 8-17 กุมภาพันธ์นี้ 8 กุมภาพันธ์ happy กับพิงกี้สาวิกา 9 กุมภาพันธ์หรรษากับต่อภูอาสยามปะทะก๊อปปี้โชว์ 10 กุมภาพันธ์เพลินตากับหลิวอาจริยา 11 กุมภาพันธ์สนุกกับหมอแกนอาสยาม และหนุ่มๆจากวงกลม 12 กุมภาพันธ์ต้อนรับสอนรามเทพิทักษ์ที่มาพร้อมกับฝนธนสุนทร 13 กุมภาพันธ์นุ้ยสุวีนากับวงชวาลา 14 กุมภาพันธ์ช่ำใจไปกับวงเต็มนาวา และสกายพาร์ท 15 กุมภาพันธ์บิวกัลยาณี 16 กุมภาพันธ์สนั่นเวทีกับหนวดจิรพัฒน์และวงชามา 17 กุมภาพันธ์หนุกหนานสำราญใจไปกับคอนเสิร์ตมโนราไข่เลี่ยมปะทะแป้งสิริการ สนับสนุนโดยสสชุมพลจุลไสยนายกอบจสุพลจุลไสยห้องอาหารคุณสาหร่าย หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิวและบริษัทสาหร่ายมิวสิก
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วงผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
024669955
รองเท้ามา
แชร์อิสรภาพของนักเดินทาง ช่วงรอบทิศทั่วแดนไทย สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่โดยดรไพโรจน์รื่นวิชา กาแฟพลอยใสและดีฟิตบริษัทพลอยใสเฮลท์แคร์จำกัด
M-Max Oil
ยาหมองน้ำเชงเชงอิวน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิว
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงรอบทิศทั่วแดนไทยอย่างที่เราได้พูดได้คุยเดี๋ยวเราจะนำท่านผู้ชมมาลิ้มลองอาหารนะของร้าน Baanlek
อันนี้ก็คือปลาดุก
เป็นไฮไลท์
ขิงนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ ซี่โครงอ่อนระเบิดค่ะ
ครับผม
อันนี้จานเด็ดของร้านเราเลยค่ะ
อ๋อเป็นเมนูจานเด็ดเป็นไฮไลท์เลย
ค่ะแล้วก็อันนี้ยำถั่วพูค่ะแล้วกุ้งอบซอสค่ะ
ครับ
ปลากระพง ทอดน้ำปลาค่ะวงดนตรีมี3รอบนะคะฟกซอง2รอบค่ะแล้วรอบดึกเป็นเพื่อชีวิตค่ะวงชงโคค่ะ
3วง
ค่ะ
ทุกค่ำคืน
ช่วงแนะนำช่วงนี้ลดให้ลดอาหาร 20% ค่ะ
20% ครับ
ค่ะถ้าใครดูรายการนี้ลดอาหาร 20% ค่ะ
นี่ครับ
ตลาดอยุธยาไนท์พลาซ่าเป็นตลาดที่สวยงามมากครับเข้ามาชมตรงนี้แล้วก็แวะชิมอาหารกลางคืนก็มีเพลง ให้ชมและมาดูร้านอาหารสบายๆครับผมครับ
ช่วงนี้เราจะเบรกเราจะมอบความสุขในด้านเสียงเพลงสัก2บทเพลงด้วยกันเชิญเลยครับ
เจอคนลืมง่ายอยากตายอยากตายให้พ้น อยากหนีไกลจากคนที่ชอบลืมกัน อยู่กลืนน้ำตา ต่อไปคงตายสักวัน ตายเดี๋ยวนี้ช้ำน้อยกว่ากัน ตายให้มันสิ้นสุดกันที คุณลืมง่ายๆเหตุใดจึงไม่สงสารเรารักกันเมื่อวันวานไม่ทันข้ามเดือนข้ามปี ใจดำเหมือนตา หน้าตาบอกว่าใจดีแต่ส่วนลึกในใจ เธอนี่ซ่อนความที่โหดร้าย ทารุณ ลืมก็ง่ายใจ ก็รวนเร รักง่ายถ่ายเท เดียวรักเดียวลืมให้วุ่น อยากรู้หัวใจ ทำด้วยอะไรใจคุณ มันถึงได้นิ่มเหมือน ปุยนุ่นหมุนเวียนเปลี่ยนตลอดวัน เจอคนลืมง่ายอยากตายอยากตายจริงหนอ แค่นี้ก็ช้ำชอก เจ็บท้อเหมือนโดนมีดฟัน อยู่ให้เขาลืมอยู่ไปอยู่ทำไมกัน อยู่ให้เขาลืมเรา ทุกวัน จากกันที่คนดีขี้ ลืม ลืมก็ง่ายใจก็รวนเร รักง่ายถ่ายเท เดียวรักเดียวลืมให้วุ่น อยากรู้หัวใจ ทำด้วยอะไรใจ